อ่นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกับท่านในเรื่องโชติกาเศรษฐีตอนจบวันนี้จบกันแน่ความจริงเมื่อวาน,นมันใกล้จะจบแต่ก็จบไม่ลงเพราะเรื่องมันเหลือสั้นแล้วสั้นถ้าแย่พูดไปมันก็ไม่ทันเวลา ก็เลยหาเรื่องอื่นมาทวงไปทวงมาพอเวลามาันจะได้ก็เลยจบไม่หยุดเสียวันนี้ก็มาว่ากันตอนจบขอกล่าวต่อไปอนิดหนึ่งว่าพระราชาไม่ขอไม่ถอดแหวนไม่สามารถจะถอดไปเขาต้องมาหาเศรษฐีได้เป็นอันย้อนหลังไปหน่อยเป็นอันว่าเมื่อทรมหาเศรษฐีกล่าวว่าสมุติเทพ แม้พระราชาตั้งพันพระองค์ก็ไม่สามารถเพื่อจะยึดเอาเรือนของข้าพระองค์ได้ในเมื่อข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะให้ตอนนี้เท้าเธอทรงกริวก็นะก็จึงได้ทรงตัดว่า นี่หมายความว่าท่านตั้งใจจะเป็นพระราชาจะเป็นขบฏอย่างนั้นใช่ไหมท่านมหาเสรีฐียึงได้กราบทูลว่าข้าพระองค์ข้าแต่พระองค์อะไรเนี่ยข,ข้าแต่สมุติเทพข้าพระองค์ไม่พึงปรารถนาจะเป็นพระราชาคือพระราชาเมืองเดียวนี้ต้องมีองค์เดียว แ้่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระราชาด้วยก็จะกลายเป็นพระราชาสององค์คู่กันไปเรื่องการเป็นพระราชานีาพระองค์ไม่พึงปรารถนาแต่ถ้าว่าจะเป็นพระราชาหรือว่าเป็นโจรก็ตามนั้นด่ากันชัดๆนะว่าทรัพย์สมบัติของข้าพระพุทธเจ้านี่จะเป็นพระราชาหรือว่าจะเป็นโจรก็ตาม แต่ความจริงพระเจ้าชาติศัตรูเวลานั้นมีสภาวะเป็นโจรตำแหน่งเป็นพระราชาแต่ว่าสภาวะที่ทำและการที่ทำเป็นโจรเหมือนกับคนที่เขาแต่งตั้งมาปกครองชาวบ้านมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่มีเงินเดือนมีเมียเลี้ยงมีบ้านให้พักแต่ถ้าว่าปล้นภาเสียก่อนปล้นรายได้ปล้นความสุขของประชาชน อย่างนี้คนประเภทนี้มีสภาพเป็นโจรเหมือนพระเจ้าชาติศัตรูอันนี้ไม่ได้ด่าใครนะแต่ก็ไม่ได้กลัวใครเหมือนกันพราคนเราตื่นขึ้นกลัวกันแสล้วก็มันก็คมเหงาอยู่ตลอดไปทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคนพูดเนี่ยถูกคมเหงมาทุกแบบทั้งคนนุ่งกางเกงแล้วก็คนไม่ได้นุ่งกางเกง คงเอาไว้ผมและคนไม่มีผมคนโกนผมเคยถูกเจ้าคนประเภทนี้ที่มันเลวมันคมเหงมาซะเยอะถูกคงมเหงมาแล้วกระวางเฉยตลอดมาจนกระทั่งหมดความกลัวแต่ว่าถ้าจะกลัวถ้าเข้ามาตามกฎหมายตามมาตามพระธรรมวินัไนนี่ยอมกลัวแนะ่คือกลัวเพราะอะไรกลัวดีของเขา แต่ว่าถ้าเข้ามาเร็วเมื่อไรก็เป็นทาใจเหมือนกับโชติกาเศรษฐีนี่แหละไม่เรื่องความเร็วเ็วนี่ไม่มีอะไรน่ากลัวเพราะคนเร็วมันเป็นคนที่ขลาดอยู่แล้วนี่มันไม่กล้าทําอะไรตรงไปตรงมาถ้าเก่งจริงมันต้องทําตรงไปตรงมาตามกฎหมายตามประธรรมวินยัยนี่คนดีนี่เขาตั้งอยู่อารมณ์อย่างนี้ ถ้าว่าคนที่ไม่ตั้งตนอยู่ในเราทำทานได้กฎหมายแล้วเระธรรมวินไหนไม่ต้องกลัวนี่จะไปกลัวอะไรกันไอ้คนเราไม่เกิดมาแค่ตายนี่ไม่ได้ชนให้ไปชกไปตีกับใครนะคนเราเกิดมาเนี่ยมันแค่ตายถ้าเราจะไปนั่งยึดถือห่วงใยชีวิตยอมให้เขากระทืบเล่นนี่มันไม่สมควร แต่ความจริงกระทืบด้วยเท้านี่มันเจ็บน้อยนะแต่กระทืบด้วยความชั่วเนี่มันเจ็บมากเจ็บเพราะอะไรพระใจมันจำใจมันเจ็บกระทือบ้วยเท้าเท้าบวมหล้งหลาหายบวมแล้วก็หายเจ็บแต่การกระทบกระเทือนใจนี่ที่มันนึกเจ็บเสมอมันไม่หายนี่เราก็ไม่ต้องกลัวใครกระทือบ เราไม่ต้องกลัวคนเลวคนเดียวกลัวทำไมเพราะไอ้คนเลวเนเราไม่ต้องไปกลัวลนเราก็ไม่ต้องไปแช่งบุญวาสนาบารมีของเราบันมีเขาคิดจะฆ่าเราเขาตายเองเขาคิดจะทำร้ายกันแกล้งเราเขาก็มันไหลไปเองนี่อาตมาเคยเห็นมันแล้วไอ้คนยากจนนะไม่เป็นเราบางคนมันอยากจน แกล้งมาก็เลยมาแย่งชิงความดีของชาวบ้านคือเขาสงสารชาวบ้านปรารถนาจะสงเคราะห์ให้เป็นสุขไปแจกข้าวแจกของในคนจนจริงๆเขาให้ของพระราชาทานของพระบาทสมเด็จพระจีหัวของท่านนายกรัฐมนตรีของชาวบ้านนี่ก็ช่วยเข้ามาต้องการจะสงเคราะห์คนจนแต่คนที่มั่งมีทรัพย์สินอยู่บ้างมันเป็นคนรวย ขนาดมีรถสิบลออ้อตั้งสามคันนี่บอกว่าฉันจนเจ้าค่ะผมจนคอรับก็บอกขอโยมอย่าทำอย่างนั้นเลยปล่อยคนที่เขาไม่มีกินไม่มีใช้ได้กินเทของเล็กน้อยเาฉันก็จนเหมือนกันเดียวขาดผมก็จนเหมือนกันฟังไปฟังมาก็เลยนั่งนิกงนใจบอกเออไอเจ้าคนพนนี่มันอยากจนนะ ก็เลยรบริการแกเจ้าหน้าที่บอกนี่พวกเธอทั้งหลายคนที่ยากจนเราก็แจกนะวันนี้นะถ้าใครเขาอยากจนเราก็แจกแต่คนอยากจนมันจะต้องจนจริงๆภายในะไม่ถึงสองเดือนไปอย่างช้าความจริงก็ไม่ได้แช่งกระพูดไปอย่างนั้นเองเห่กากรรมที่เป็นอกุศลมันย่อมให้ผลในปัจจุบัน ดูแต่คนคดคนโกงเราเถอะไม่มีใครเขามีความสุขหรอกเรานึกว่าเขามีความสุขแต่ใจมันเป็นทุกข์เต็มอารมณ์เป็นอันว่าเวลาการพาการผ่านมาเพียงเดือนเดียวปรากฏว่าคนที่อยากจนมีรถสิบร้อยอยู่สามคันหายหมดขโมยลักหมด ถ้มวยลักหมดแล้วทำยังไงต่อไปไม่ช้าก็มีคนมารับถ่ายรับถอนคันหนึ่งแล้วคนลใช้เงินเป็นแสนเพราะว่ารถคันหนึ่งนะี่มันหลายแสนเกือบล้านแต่คำารับถ่ายรับถ,บถอนคันหนึ่งประมาณสองแสนเพราะรถยังใหม่มอบเงินให้ไปสามคันหกแสนแต่ภายในไม่ช้าเอาไปแล้วจะนั่นไม่ได้ถ่ายแล้วเอาไปเลยหาย วันนี้สุดจนแล้วก็เกิดจ,จันทร์แถวนี้ผ้าพันหัวเฮียท่านยังไงไม่มีเงินไม่มีทอนยากินก็ต้มเเลาเถื่อนวันนี้สุดตำรวจจับเข้าตารางไปอีกถูกปรับถูกไหมนี่ได้คนอยากจนมันไม่เป็นไรใครเขาอยากจนก็เขาจนไปาตมาไม่ได้แช่งตอนนี้คนที่มันจะโกงเราก็เหมือนกันท่านหลายมันจะเร็วยังไงให้มันเร็วก็มันไปเราจะปเป็นเรวทําใจเป็นปกติ คิดว่าเงินของเขาเราหาได้ด้วยความสุจริตการทุจริตไม่มีสําหรับเราใครมันเอาเงินของเราไปด้วยการทุจริตไปมันก็เผาใจามันเองที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่ารา,ขาขคคิไฟคือราคะคือการอยากได้โทสะคิไฟกอโทสะถ้าเราไม่ให้เขาขโกรธเขาก็ร้อนเอง โมหะค,คือไฟลงมันก็ไฟคือความหลงมันก็เผาผลาญให้ความหลงของมันให้พินาศไปเองเห็นไหมไอคนที่โกงเขามันพินาศไปตั้งเยอะแยะแล้วอยู่มันก็ไม่เป็นสุขออกแล้วก็ไม่เป็นสุขตายแล้วก็ไม่เป็นสุขไปในรกนี่พูดเรื่องอะไรกันอะเรื่องมันเหลือเดียวเดียวนี้ที่พูดางนี้ไม่ใช่อะไรเรื่องมันจะจบ แต่คืนไม่พูดแล้วก็เวลาไม่พอไม่ไม่พอกับเวลาย้อนใหม่เมื่อพระราชาได้ฟังอย่างนั้นว่าถ้าเขาบอกว่าทรัพย์สมบัติของเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ปรารถนาจะให้เชิญยกทัพมาสกักสิบได้พันทัพมันก็ไม่ได้พระราชาจึางถามเขาว่าท่านอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นด,ดินเลยจะขบฏเลยเขาบอกว่าข้าพระเจ้าไม่ต้องการไม่ได้ขบฏ แต่ถ้าวาราชาถ้าก็บอกว่าจะเป็นพระราชาก็ดีหรือโจรก็ดีแม้มันน่าจะพูดแบบจะพูดวแบบ่าไอโจรอย่างท่านแต่ก็พูดอย่างสุภาพนะว่าจะเป็นพระราชาก็ดีหรือว่าโจรก็ดีถ้าสมัยนี้คนบอกว่าจะเป็นข้าราชการก็ดีจะเป็นโจรก็ดีฮะดีมากเดี๋ยวไม่มีใครก็ใครมาจับอยากจะจับก็เชิญ อย่าลืมมาเดียว,ว่าใครบอกจยเป็นขา้าราชการก็ดีแล้วขา้าราชการที่เป็นโจรก็ดีขา้าราชการที่ดีเขาไม่ได้เป็นโจรเขาไม่้ปล้นเขาปฏิบัติตามระเบียบวินัยตำรวจทหารมีระเบียบวินัขยข้าราชการมาพลเรือนมีระเบียบปฏิบัติมีกฎหมายเพื่อคึ้นปฏิบัติถ้าทําอะไรนอกเหนือไปจากนี้เขาถือว่าโจรในเครื่องแบบ ไอ้อย่างนี้เคยพบมาั้งเยอะเวลานี้นังสือพิมพ์เขาก็โชว์หน้ากระดาษทวนไอ้คนที่ปราบโจรมันกลายเป็นโจนรตัวเองคือโครเวลานี้แล้วก็มันก็มีอยู่ในที่ทุกสถานแม้แต่วัดของอาตมาเองมันยังย่องเข้ามาเลยเราแจกเข้าสุขสารแจกของให้คนจนตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วตามเจตนารมณ์ของท่านนายกคือพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันในคณะทหารฝ่ายกองรบกลางและบรรดาประชาชนนั้นหลายช่วยกันมามากมายแต่ไอ้โจรใจร้ายพวกนี้มันหาทางก่นแกล้งโดยการทั้งปวงให้มันร่วมมือมันไม่ร่วมมือในการสงเคราะประชาชนดีไม่ดีของของเราบรรทุกรถคขอามันไปกลับเข้ามาส่วนที่เหลือไม่พอ มันหายเป็นระหว่างตามเป็นข้าวสารเป็นสิบสิบถังนี่มันยังหายไอ้พวกโจรจังไรนี่มันมีอยู่ในที่ทุกสถานแต่ได้ว่าถ้าของมันทุกรถทหารไปรับรองไม่มีหายแล้วนี้เดี๋ยวนี้พวกนี้ทํางานตรงมาตรงไปสํารวจคนจนจนกันจริงๆไม่มีใครมาเถียงนี่ที่เขาดีจริงๆมันมี พู้ต้หาเงก็ดีผูต้ตำรวจก็ดีที่เขามีที่ดีจริงๆสำหรับที่อยู่อาตมาหมายกว่าที่ทํางานร่วมกันมีครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมอาตมาขอร้องไปทางตำรวจว่าต้องการจะรู้คนจนทั่วจังหวัดอุทัยธานีว่ามีคนเท่าไหร่ขอรีบสำรวจด่วนต้องการรู้วันที่ยี่สิบห้า พันร้อยตำรวจเอกไปจวบตามไปกุลอะไรก็ไม่รู้เป็นาสเป็นสรวัตรปกครองป้องกันโทรศัพท์มาบอกหลวงพ่อขอรับมันก็ชั้นเกินไปทํางานไม่ไหวก็เลยบอกว่าทหารน่ะที่โนนที่อำเภอแม่สวยกามเพอพานทราบข่าวว่าเขากั้นถนนเพราะความจนขออาหารชาวบ,บ้านกิน โทรศัพท์แจ้งไปที่กองบัญชาการทาหารสูงสุดขอให้สั่งทหารกองพลสี่ส่วนหน้าเฉพาะกิจที่เชียงคำสํารวจด่วนจาก,กวันโทรศัพท์เข้าไปเป็นวันที่สี่เขาแจ้งยอดมาได้ทันทีแต่นี่ตํารวจอุทัยธานีถ้าทํางานตั้งแต่วันที่สองถึงที่ยีห้าส่งบัญชีไม่ได้ก็สแสดงว่าไม่ใช่ตํารวจ กินเงินเดือนเสียเงิเนเดนงเขาชาวบ้านเขาก็ไม่ควรจะอยู่ในตำแหน่งนี้ให้เสียให้เสียงเงินชาวบ้านพูดล้อท่านเล่นแล้วก็นึกว่ามันเวลากระชั้นไปจากวันที่ยี่สิบสองถึงที่ยี่สิบห้านี่ต้องส่งบัญชีก็ยากแต่ที่ไหนได้แล้วจากวันที่ยีิบสองพอวันที่ยี่สิบสามเวลาประมาณเก้าโมงเช้าท่านร้อยตำรวจเอกประจวบ สวัสดปกครองป้องกันอำเภอเมืองเจา้าทยธานีเอาบัญชีถือโรคมาแล้วตำรวจทำงานกันตัวเป็นคนทั้งกลางวันกลางคืนทำได้แล้วถูกต้องตรงนี่ที่ดีเขามีไอ้ที่เราเลวม,มันก็มีจะไปด่าเขาด่านะไอคนในเครื่องแบบอะข้าราชการพลเรือนข้าราชการตำรวจข้าราชการทหาร อย่าไปลชื่อข้าราชการพลเรือนเร็วข้าราชการตำรวจเร็วข้าราชการทหารเร็วนี่ยายายังไม่ถกมันต้องด่าเป็นตัวตัวว่าไอ้ตัวนี้ลันเร็วไม่ใช่ตำรวจเร็วคนที่เป็นตำรวจคนนั้นมันเร็วคนที่เป็นทหารคนนั้นมันเร็วคนที่เป็นข้าราชการพลเรือนคนนั้นมันเร็ว อย่าไปยกยอดว่าตำรวจเลวทหารเลวอะไรการเลวไม่ถูกต้องบอกไอ้คนที่มันเป็นคนนั้นมันชื่ออย่างนั้นมันเลวมันถึงจะถูกเป็นอันว่าอย่างพระเจ้าชาติศัตรูนี่เป็นพระราชาแต่ว่ามีสภาพเป็นโจรน,นี่ว่าจะไม่ด่านะไม่ยุ่งไนะห้ปากวันเสียเวลามันเยอะไป เรื่องมันเหลือน้นอยก็หาเรื่องโผันมามากๆดีไม่ดีใครก็มาเอาอะไรก็แทกปากจนเลือดออกจนได้ไม่ชช่หรกระวังให้ดีนะจะมากระแทกกันเฉยๆไม่ได้นะมีมือมีเท้านะ่ะไอ้ขันห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานะมันอยากจะชกใครหรือไงก็ตามเรื่องเข้ามาจะไม่ได้ว่าอะไรมันนะไม่ได้ห้ามมันขี้เกียจมันแก่แล้วก็ห้ามไม่ได้ มันป่วยแล้วก็ห้ามไม่ได้มันตายแล้วก็ห้ามไม่ได้มันจะตีหัวใครก็ห้ามมันไม่ได้เหมือนกันไอ้ที่พูดงนี้พูดเล่นสนุกๆนะเอาจริงๆยิงจังวิ่งหนีชาวบ,บ้านยังไม่ได้เลยไปถโถอเยเวลานี้เดินไม่เคยไหวหรอกพูดมันเล่นฟังเพลินๆดีไม่ดีไม่ชช่แล้วหาว่าอไอ้ลิงถุงนี่มันเร็วแบบนี้นี่เวลานี้ยังมีคนคนดาดอยู่ คนขาดา้ด่าไอ้คนด่านี่ตายไปหลายคนแล้วเนะ่ะมันยิงใครเขายิงด่าย,ยิ่งแช่งแบบไหนเขาตายเขาตายแบบนั้นเวลานี้คนนี้กลัน่นนี้แกล้งชีบหายไว้ป่วงไปเยอะแยะแล้วทรัพย์สมบัติชีบหายไปเลอะตายโหงก็ไปก็มีตายก็ไปเกินก็ยี่สิบคนตะสองปีเนี่ยนาชีบหายก็นหนัดทรัพย์สมบัติไม่เหลือเลยความจริงไม่ได้ทำมันเขาชีบหาย นั่นมันเป็นความชั่วของเขาก็หาความชีพหายของเขาเองจะไปโทษอาตมาไม่ได้อาตมาไม่ได้รู้เฉยๆใครก็บอกว่าช่างมันช่งมันเขาบอกว่าท่านเขาคิดจะฆ่าท่านาบอกเอ้ยไม่ฆ่าฆ่าฉันก็ตายไม่ฆ่าเขาตายไอคนจะาฆ่าฉันมันก็ตายเหมือนกันแหละคนนี้สดมันเสือกตายไปก่อนก็จังเป็นเรื่องของมันไปแล้วดีไม่ดีเขาจับลากไปฆ่าตายซะบ้าง เอาอยู่ๆทรัพย์สมบัติมีเล่นไพ่เล่นโปชิจีายไม่ป่วงไปเข้าคุกเข้าตารางไปใหญ่คนอยากจนก็เหมือนกันบอกแล้วบอกอย่าจนอย่าจนอย่าอยา,ยอ,อยากจนเลยบอกอยากจนไม่ทันถึงสองเดือนเดือนเดียวเสียจ,จนบรรยายนุนพ้สุดเข้าคุกเข้าตารางไปนี่ไม่ใช่พระแช่งเขาทำของเขาเองไม่ใช่พระแช่งพระไม่แช่งใครคุยกันต่อไปเขาท่าน นาสถีบอกว่าในเมื่อข้าพระองค์ไม่ต้องการเป็นพระราชาแต่ว่าจะเป็นพระราชาหรือจะเป็นโจรอย่ามือนท่านก็ตามไม่สามารถจะถือมาเอาได้แม้แต่เส้นได้ชายผ้าเป็นของข้าพระองค์ได้เพราะว่าถ้าพระอง์ข้าพระองค์ไม่พึงจะให้ไม่มีทางได้พระราชาจึงตัดว่าเดี๋ยวฉันจะจัดการ ฉันจะเอาเดี๋ยน,นี่จะจะถือเอาตามความพอใจของท่านน่อยเนี่ยเราสือว่าไงพระราชาก็ฉันจะถือเอาตามความจะพอใจของท่านได้ยังไงมีหมายความว่าในเมื่อของทรัพย์สมบัติมันมีค่านี่ฉันจะไปถือไปรอให้แกพอใจให้ฉันนั้นไม่มีทางหรอกฉันจะเอาตามใจฉัน ่มหาเสถีกล่าวว่าข้าแต่สมุิิเทพแต่ความจริงนี่ต่อหน้าพระพุทธเจ้านะี่ยไม่น่าจะหน้าด้านแบบนี้เลยพระราชาเนี่ยไอ้คนหน้าด้านอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเดี๋ยวนี้มันมีบ้างไหมนะมหาเสถีกล่าวว่าข้าแต่สมุิิเทพท้าอย่างนั้นแหวนยี่สิบวงเหล่านี้ที่นิ้วมือ ทั้งสิของข้าพระพุทธเจ้ามีอยู่ไม่ยี่สิบวงนี่เอ๊ะมันยังไงนะถ้าเจ้านิ้วมือสิบวงนิ้วเท้าสิบวงละมังเห็นไหมก็มือมันมีสิบนิ้วใส่สิบวงใส่นิ้วเท้าอีกสิบนิ้วยังไงดูฟังก่อนแทนเศรษฐียังกล่าวทูลว่าข้าแต่สมติิเทพถ้าอย่างนั้นแหวนยี่สิบวงเหล่านี้ที่นิ้วมือทั้งสิบ นั้งสิบนิ้วของข้าพระพุทธเจ้ามีอยู่ข้าพระองค์ไม่ปราถนาถวายแหวนเหล่านี้แก้พระองค์ถ้าพระองค์ทรงสามารถแล้วก็เชิญพระองค์ถือเอาให้ได้เถิดพระเจ้าค่ะเอาแล้วก็ท่ากันพระราชาได้ฟังอย่างนั้นประทับนั่งกระยงลุกขึ้นนั่งกระยงแม้พระราชาแบบนี้ก็มีด้วยไม่ได้ความจริงแคาเป็นข่าราชการแบบนี้โถไลออก ลุกขึ้นนั่งอยองบนพื้นเมื่อจะทรงกระโดดโอ้โหนี่ขนาดกระโดดชีนะ่ไเมื่อจะทรงกระโดดก็ย่อมกระโดดสามารถกระโดดได้สูงทั้งสงิบแปดศอกเวลาที่ประทับยืนเมื่อทรงกระโดดก็ย่อมจะกระโดดได้ถึงแปดสิบศอกอ๋อถ้านั่งอยู่สามารถจะกระโดดได้กำลังมากโดดทั้งสงิบแปดศอก ถ้ายืนอยู่แล้วก็โดดได้ทั้งแปดสิบศอกพระราชาทรงมีกำลังมากอย่างนี้จิงก็โดดเข้าไปขาาดดเข้ามาแล้วก็ด้ยเข้ามาข้างโน้นบ้างข้างนี้บ้างเอาแล้บาลีนี้ยุ่งจริงแล้วก็จึงโดดเข้าไปดึงแหวนจากนิ้วแค่นี้พอแล้วมาเขียนเกจการแล้วเกินยึงโดดเข้าไปแล้วก็จับแหวนในนิ้วมือดึง ดึงไปดึงมาดึงเพื่อจะถอดแหวนแม่สวงหนึ่งให้ได้เพ้ามหาสถีไม่ว่าอะไรดึงก็ดึงเชิญนั่งให้เฉยลลำดับนั้นท่านสถีได้กราบทูลกระท่าเธอว่าข้าแต่สมุติเทพขอพระองค์จงทรงลาดผ้าสาดกก็ดึงไม่ออกพุยัง่ายๆก็แลลวกันดึงไงก็ดึงไม่ออก พระเศรษฐีก็บอกว่าขอพระองค์จะาผ้า,าสาดกที่มีราคาแพงวางไว้น้วนนำนิ้วทั้งหลายแล้วนั้นเหตุตรงแหวนแม้ทั้งยี่สิบวงจะหลุดออกไปเองนี่เพราทำอย่างนั้นเศรษฐีก็ทำถ้าไม่ต้องมือรูดแหวนก็หลุดไปท้้ยี่สิบวง ลำดับนั้นท่้มหาเศรษีกล่าวทูลกับเท้าถือว่าข้าแต่สมบิเทพใครๆไม่สามารถเทียอเอาทรัพ์ยสมบัติอันเป็นของข้าพราะองค์ได้ได้การอย่างนั้นอย่างนี้เอาแบบไหนมันก็ไม่ได้กระโดดโลดเต้งก็ไม่ได้เพราะว่าข้าพระองค์ไม่ปรารถนาจะให้ดังนี้แล้วจึงเกิดความสลดใจแก่พระอริยาบทของพระราชา เห็นว่าพระราชานี่มีสภาพมันลิงพระราชามีสภาพพันเด็กยันได้กล่าวทุนว่าข้าแต่สมุทิเทพขอพระองค์จงทรงอนุญาตเพื่อการบวชแก่ข้ารพระองค์เพราะเษถีนี่พระราชาตั้งในพ่อตั้งพระเจ้าพิมีสารตั้งเท้าสเสือเธอก็ตรมีว่าเมื่อเสรียีนี้บวชแล้วเราก็จะยึดเอารา,าสารได้สะดวก ยังได้ตรัสว่าถ้าเช่นนั้นท่านยงงบวเถิดด้วยพร่อดำรัพริงคำเดียวเท่านั้นท่านเศรษฐีนั้นก็บวตในสนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ในการต่อมาไม่นานนักก็ได้บรรลุอรหัตผลมีชื่อว่าโชติกะเทระในขณะที่ท่านบรรลุอรหัตผลนั่นเองสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมด ก็อันตรธานหายไปเพราะสิ่งทั้งหลายแล้วนั้นไม่เกิดมาด้บุญบรรดาพวกเทวนดาก็นำพัญญาเขาตมหาเสถีนั้นมีชื่อว่าสตุลสตุลละกาญะานั้นไปสู่อุตรกรุทวีปเพราะบ้านเดิมเทอยู่ที่นั่นหมดกันไปพระราชาพุทโลกก็หมด ตอนนี้ตามพระบาลีและวิลายสี่นาทีพระบาลีท่านวางหกข้อว่าพวกพิสุเข้าใจว่าพระเถระโอตุริมนุสธรรมท่านกล่าวมาต่อมาวันหนึ่งบรรดาพิสุทั้งหลายเรียกพระโชติกานั้นมาแล้วถามว่าโชติกะผู้มีอายุก็ตัณหาในประสาทหมายความการอยากจะได้ คือความต้องการคือความรักในภาษาที่ประกอบด้วยไม่ได้แก้เจประการหรือว่าในหญิงนั่นของท่านยังมีอยู่หรือพระก็ถา,าถามนะแต่พระคนนี้เป็นพระที่เป็นปุถุชนพระอริยเจา้าทำไมโง่แบบนั้นท่านโชติารเรศษฐีก็ตอบว่ามันไม่มีความรู้สึกล้วท่านผู้มีอายุ ครับสมบัติทั้งหลายก็ดีไม่พัญญาคนดีไม่มีความต้องการในผมผมไม่มีความรู้สึกมันตาพระทั้งหลายเหล่านั้นปากบอนในพระสมัยก่อนพูดอย่างไม่เข้าใจาเขาพขากายกรความเบรหรันยินได้กล่าวทูลองค์สมเด็จพระทรงทันว่าพันเตระควารข้าแต่องค์สมเด็จพระพู้มีพระผ้าเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าขาง โวดีกานี้กล่าวไม่จริงพยากรก์รตนเป็นอรหันต์สมเด็จพระทรงทันจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายบทของเราไม่มีตัณหาในประสาทหรือในหญิงนั่นเลยดังนี้แล้วจึงได้ตัดบาตรไปคาถาว่าผู้ใดละตัณหาได้แล้วในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มีเรือนเว้นเช่ได้เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีตัญหาพบสิ้นแล้วชื่อว่าเป็นพระรามพอจบพระธรรมเทศนาประชาชนเป็นมากมีพระปากบอลด้วยก็พาการรมรุอริยมัรคอริยผลมีพระโสดาบันปฏิพระโสดาบันเป็นต้นอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เรื่องราวของโชติกาเศรษฐีเนี่ยจะมาสร้างมาช้านานเพราะว่าเวลาการไม่มีทําได้นิดหนึ่งหน่อยหนึ่งก็หยุดไปยงตั้งพระที่มีหน้าที่บันทึกท่านบอกว่าทําให้จบพระทีเธอชิ้นเวลามาหนึ่งปีแล้วเรื่องก็สั้นก็เป็นนั้นว่าวันนี้จบกระถิวหมดกรรมกันที สำหรับเรื่องโชติกาเศรษฐีจบก็ขอท่านทั้งหลายผู้รับฟังผู้มีจิตเป็นกุศลขอทุกคนจงพ้นผู้มีโชคลาภในโลกเช่นเดียวกับโชติกาเศรษฐีแล้วขอจงมีมีบุญบาร,รมีเช่นเดียวกับโชติกาเศรษฐีคือความไม่ปรารานนาในลาภในความเป็นมหาเศรษฐีมีเพียงใดคอยใจของท่านทั้งหลายเข้าถึงความเป็นพระอาตมผล เป็นพระอริยะบุคคลในพุทธศาสนาเช่นเดียวกับโชติกาเสรียรจะได้มีความสุขต่อไปสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี